เพลงต่อไปนะครับเพลงที่8นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นของปีเตอร์ คอปเดเรนเดล นะครับซึ่งมีคนเคยคอมเมนต์มาที่ผมว่าไปกินยาแล้วไปนอนซะถ้าเมาแล้วก็ไปนอน อะไรอย่างนี้ก็ ไม่รู้นะเพิ่นว่าพรุ่งนี้ไม่ค่อยเป็นอะไรยังสบายดีอยู่ <laughs> ก็ไม่มีปัญหาอะไรใครจะเม้นอะไรเก่งๆอย่างนี้ก็ช่างหัวมัน <laughs> ผมก็ คิดซะว่าถือว่าเขาอย่างนั้นเขาก็ยังดูคลิปเราก็แล้วกัน นะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับตัวผมเองนะโอเคเป็นเพลง ขาดเธอไม่ตายหรอก นะครับของปีเตอร์ คอปไดเรนเดลซึ่งน่าจะเข้าทางคนที่มาดูแล้วคิดว่าผมเมา นะหรือว่า เป็นบ้าหรือว่าเสียสติอะไรก็ว่าไปผมไม่สนใจ เม้นอะไรเม้นมาเลยไม่มีปัญหา มันเป็นสิทธิ์ของคุณนิ้วของคุณ ความคิดของคุณมือถือของคุณคอมพิวเตอร์ของคุณคีย์บอร์ดของคุณทำอะไรก็ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาปากของคุณคุณพูดอะไรก็ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา นะครับ ก็ถือซะว่า ให้พรผมมาก็แล้วกันขอบคุณมาก <laughs> โอเคจัดมาหน่อยครับขาดเธอไม่ตายหรอก
เอาเข้าไปก็เอาให้ตายอยู่ตรงนี้ เช้าก็หนีกันไปตอนเย็นก็มาสวัสดี ตอนจะกินก็ไม่ได้กินต้องรอว่าเธอจะมาไหม หากจะหลับจะนอนก็กลัวว่าเธอจะไป
ไม่อยากจะปวดหัวมันกลัวจะวุ่นวายเธอจะเปลี่ยนใจอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ ไม่อยากจะทนแล้วมันเกินจะเข้าใจเธอจะไปก็รีบไปแต่ได้โปรดอย่ากลับมาหา รีบมาเลยได้ไหม ไม่อยากจะสนใจ แต่เธอก็ไม่ตายจะอยู่จะไปก็แค่นี้ ไม่อยากจะเศร้าสี อยู่ไปก็ไม่ดีไอ้หมดกันเสียทีคงดีกว่าอยู่กวนใจ
เอาตามสบายจะไปกับใครก็ไปซะ แล้วก็แล้วกันไปก็แค่เอาใจเราขึ้นมา จะกินก็คงได้กินก็คงได้นอนละคราวนี้ หากว่าอยากจะไปอย่าทำไม่รู้ไม่ชี้
ไม่อยากจะปวดหัวมันกลัวจะวุ่นวายเธอจะเปลี่ยนใจอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ ไม่อยากจะทนแล้วมันเกินจะเข้าใจเธอจะไปก็รีบไปแต่ได้โปรดอย่ากลับมาหาไม่มาเลยได้ไหม ไม่อยากจะสนใจ ขาดเธอก็ไม่ตายจะอยู่จะไปก็แค่นี้ ไม่อยากจะเศร้าสี อยู่ไปก็ไม่ดี หมดกันเสียทีคงดีกว่าอยู่กวนใจ ไม่อยากจะปวดหัวมันกลัวจะวุ่นวายเธอจะเปลี่ยนใจอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ ไม่อยากจะทนแล้วมันเกินจะเข้าใจเธอจะไปก็รีบไปแต่ได้โปรดอย่ากลับมาหาไม่มาเลยได้ไหม ไม่อยากจะสนใจ ขาดเธอก็ไม่ตายจะอยู่จะไปก็แค่นี้ ไม่อยากจะเศร้าสี ไปก็ไม่ดี ไอ้หมดกันสักทีคงดีกว่าอยู่กวนใจ ไอ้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 กันไอ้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  ดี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  ไม่มาเลยได้ไหม ไม่อยากจะสนใจ ขาดเธอก็ไม่ตาย ไม่มาเลยได้ไหม ไม่อยากจะสนใจ ขาดเธอก็ไม่ตาย
เอาว่าตามสบายจะไปกับใครก็ไปซะ